แวดนะแวด อะไรกันปานนี้ครับ สวัสดีครับเพื่อนรักนักตกปลาท่านผู้ชมผู้ที่ชื่นชอบในการตกปลาทุกท่านนะครับ พบกับตกปลากับจารย์หมายครับวันนี้ครับ ช่องแห่งความสุขและการแบ่งปันครับวันนี้ นะครับ วันนี้นะฮะไปตกปลากันนะครับ เหยื่อในวันนี้ก็สูตรเดิมครับ ก่อนอื่นขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผู้ติดตามนะครับทุกกำลังใจนะครับที่มีให้ผมด้วยดีตลอดมาครับจะพยายามทำคลิปดีๆนะครับมีสาระมาฝากกันนะครับ วันนี้มาด้วยกันตอนนี้ก็สายแล้วนะครับ เก้าโมงกว่าแล้วฮะ เดี๋ยวลองมาดูนะครับว่าวันนี้จะมีผลงานเป็นอย่างไรนะครับ เหมือนเดิมครับตกปลานิลครับวันนี้ นะ นะก็ใช้เป็นตะกร้อเล็กๆครับตะกร้อจิ๋วนะฮะ ใส่เบ็ดสองตัวนะครับ ใส่เบ็ดเบอร์เจ็ดครับนะฮะ เดี๋ยวเรามาปั้นเหยื่อกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็พรมน้ำซะก่อนนะฮะ ใส่ค่อยๆพรมนะครับ ค่อยๆใส่น้ำนะฮะไม่ใส่น้ำทีเดียวนะครับ เพราะว่าจะทำให้เหยื่อเละนะครับเดี๋ยวก็จะตีไม่ได้นะฮะ ครับนวดให้เหนียวสักหน่อยครับ เหยื่อก็สูตรเดิมครับเป็นสูตรตกปลาหน้าดินของผมนะฮะที่ทำไว้ในคลิปนะครับ มีเพื่อนๆถามกันมาว่านะฮะผมไปซื้อเหยื่อที่ร้านไหนนะฮะ ถามชื่อร้านกันเลยทีเดียวนะฮะ ที่อ่างทองครับผมอยู่อ่างทองก็ ซื้อที่ร้านของน้าเรืองนะครับรุ่งเรืองฟิชชิ่งอ่างทองครับ ทวิเศษก็มาซื้อที่ วิเศษฟิชชิ่งนะครับ บอกกันไปเลยครับ วันนี้ตกด้วยกันสี่คันสี่ชุดนะครับ มีเบสสามชุดนะฮะชิมาโน่ ซี ที สี่ร้อยกับ กับอะไรฮะกับลอกเพน คันหวานหวานนะฮะคันสปิน เลอะๆนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูครับว่าผลงานจะเป็นอย่างไรฮะ วันนี้อากาศดีครับลม โชยแต่เช้านะฮะ เมื่อวานอากาศร้อนมากครับ ออกตกปลาอากาศร้อนๆก็ต้องระมัดระวังนะครับรักษาสุขภาพนะฮะ เพราะช่วงนี้นะฮะเรื่องของ โรคลมแดดนะครับ ฮีทสโตรกนะฮะ ก็น่ากลัวอยู่พอสมควรนะครับ นะ ที่ขาดไม่ได้นะครับก็ มัจฉารัญจวนนะครับฉีดสักหน่อยฮะ พอที่จะเป็นความหวังได้นะ นะมีเสียงตอบรับนะฮะที่ดีนะฮะมากมายเลยทีเดียวนะฮะจากที่เพื่อนๆนักตกปลานะครับ ซื้อกันไปใช้นะฮะ ก็มีขายอยู่ตลอดนะฮะส่งทุกวันนะครับ แอดไลน์นะครับ นะเบอร์ของผม สมหมายนะฮะ สามหกสี่นะฮะเป็น ไอ ดี ไลน์นะครับหรือเบอร์ก็ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หก สาม ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า ครับ แอดไลน์สั่งซื้อกันได้ครับ นะครับเดี๋ยวเราไปตีเหยื่อกันก่อนนะครับ ลงเบ็ดไปแล้วครับสี่คันนะครับ ต่อไปก็เป็นการรอคอยอย่างมีความหวังครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะได้ยินเสียงลอกไหมครับวันนี้ เอาแล้วครับ โอ้โห น่าดูครับ มาแล้ว ตัวแรกมาแล้วครับ นินไซโบฮะ นะครับนี่ครับ ไซโบโบสวยๆฮะนางฟ้าครับ นี่ครับนินโบตัวที่สองครับ ตัวที่สามตามมาติดๆครับ ไซโลครับ วันนี้ลมค่อนข้างแรงนะฮะ น้ำเป็นคลื่นนะครับ แดดก็ไม่ออกนะฮะ ป่าเงียบๆนะฮะนานๆจะได้สักตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเย็นๆไม่แน่ใจว่า ลมจะนิ่งไหมฮะ ถ้าลมนิ่งแดดออกน่าจะมีผลงานดีกว่านี้นะครับ มับเขาให้ ขึ้นน้ำ โอ้โห ยังหนี มาเลยครับ นินโบโบครับ ออกมาแล้ว นินโบโบครับ ตัวสวยเชียวนะ ใสโบโบเลยครับตัวนี้ นางฟ้าชัดๆครับ เกือบสองโลครับ เขาจะเข้าต่อ หลุดมาแล้ว ตัวย่อมๆครับ เกือบเกือบโลครับตัวนี้ มาเลยครับครับนินนินนิน แวบนะแวบ อะไรกันปานนี้ครับ เอาได้หรือเปล่าเนี่ย ปลายี่สกครับ มาแล้วครับไซส์สามสี่โลครับ ง้างเลยฮะ พอดีเป็นเบ็ดเล็กด้วยครับเบอร์เจ็ดเอง ง้างเลย มีติดไว้ไม่ผิดหวังครับ กินทุกปลาครับ สนใจนะฮะเดี๋ยวผมให้ที่ติดต่อไว้นะครับช่องทางการติดต่อไว้ท้ายคลิปนะครับ มาแล้วขึ้นน้ำมาแล้ว โอ้โหโอ้โหโอ้โห นางฟ้าเลยครับตัวนี้ โถ่ย อืม ผมก็นึกว่า <laughs> นึกว่าปลานิล แล้วแท้เป็นยี่สกครับ เปลี่ยนช้อนหน่อย อืม โอ้โอ้โอ้โหหมดเลย ดูมัน ตัวโลก็กว่าครับ อ้าว คันนู้นกินฮะ เดี๋ยวไปเอาคันนู้นก่อน นี่นั่นไปก่อน ลากลากกีดปิดไปแล้ว ขอเป็นปลานิลนะครับ นะอย่าเป็นยี่สกเลย วันนี้อากาศปิดครับเพิ่งมาเปิดเอามาตอนสี่โมงเย็น ถ้าแดดออกแดดดีตั้งแต่เมื่อตอนสายๆตอนที่มาก็คงจะดีครับ นี่ปลาอะไรไม่รู้ อ๋อตัวนี้ปลานิลครับ เอาครับ ยีสกก็เอาครับเดี๋ยวจะไปฝากพวก ติดดีไหมดำเลยครับ โอ้โหโอ้โห ครับ นางฟ้าเหมือนกันนะ ดึงยืดยืดยืด เอาครับเดี๋ยวจะเอาไปฝากพวกตัวนี้ ตัวไซโลกว่า เอาละ มีติดไว้ไม่ผิดหวังครับมัจฉารัญจวนฮะ หอมครับ มับ โอ้โห โดนอะไรเขาอีกแล้ว ไปทางนี้ก็ ดู ทำไงดี มีสตอครับ ลองดู โอ้โอ้ โอ้โหโอ้โห มีตอครับ ไปโดนตอเขาด้วยกึดกึดกึด ออกมาแล้วไม่รู้ปลาอะไรครับ ตัวใหญ่ ดูหน้าหน่อย สวายครับ โอ้กินทุกปลาเลยฮะ สวายใส่สี่ห้าโล จะเอาดีหรือไม่เอาดีครับ เอาไปฝากพวกดีกว่า ขนาดไม่ใส่นมปังนะไม่เกี่ยวตูด เข้ามาเบ็ดตัวเล็กด้วยครับเบ็ดเบอร์เจ็ด เบ็ดตกปลานิล นึกว่าจะโดนต่อซะแล้ว โอ้โห โอ้โห ไม่กล้าอัดมากครับ คันเล็มก็กินแล้ว ลากมาแพะตะลิงไว้ก่อน คันเล็มปลากินครับ แพะตะลิงไว้ก่อน โอ้ย ตัวโตครับ ห้าหกโลครับตัวนี้ ไปตรงไหนก่อน ไว้ข้างบนก่อน เดี๋ยวไปเอาตัวข้างล่างก่อน สายตึงๆไว้ อยู่วะไม่รู้ เบามาเลยครับ ไม่อยู่แล้วปล่อยไปแล้ว หอมละลุ่มมัจฉารันจวนครับ แกแก ปลาอะไรครับ อย่าบอกนะว่าสวาย ปับ เห็นมีสวายมันขึ้นหน้าเบ็ด แต่ไม่อยากได้เท่าไหร่ อยู่หรือเปล่า มาแล้วครับ นินนะตัวนี้ นินครับ โอ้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  เสร็จแล้วนะ ครับก็ได้เวลากลับแล้วนะครับเดี๋ยวเก็บเบ็ดกลับบ้านนะครับเดี๋ยวมาดูผลงานวันนี้กันนะครับ อ๋อ เดี๋ยวปิดฝากระชัง วันนี้นะครับตอนมาตอนสายๆนะฮะลมแรงมากแล้วก็ อากาศปิดครับแดดไม่ออกเลยครับเพิ่งมาออกมาตอนเย็นครับ เลยปลาก็เงียบๆครับ โอ้ย โอ้ย เพื่อนหมดเลย ผลงานวันนี้ครับ โอ้โห ยกไม่ไหวเหมือนกันครับ อือหือ มีสวายด้วยครับ มียี่สกมีสวายครับ นั่นเดี๋ยวเราไปดูกันข้างบนครับ ยกแทบไม่ไหวเหมือนกันครับ วันนี้ครับผลงานก็ มีสวายสักห้าโลนะครับแล้วก็มียี่สก นอกนั้นก็เป็นปลานิลครับ นะฮะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับขอบคุณผู้ติดตามนะครับขอบคุณทุกกำลังกำลังใจ นะครับจะพยายามทำคลิปดีๆครับมาฝากกันนะฮะ ใครที่ชมคลิปวันนี้นะครับขอให้มีความสุขนะครับมีสุขภาพที่แข็งแรงนะฮะ ไม่เจ็บไม่จนครับ คลิปนี้คงจะต้องลากันเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ